แล้วก็ทอดกรอบ
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้
ๆมาแล้
ยาอาจิเปิดกล่อง
วโอ้
คืออะไร
ปลาซิวอ้าว
ปลาซิวปลาซิวน้อย
ปลาซิวน้อย
เออปลา
เขาเรียกปลาอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ปลาซิวน้อย
้ เปิดแล้วนะกล่องแรกนะคะ
โอ
กล่อง้แรกเปิดแล้วมีแต่ปลาซ่อนตัวใหญ่
ปลาซิวอ้าว
ปลาหนวดเขาเอิ่น
เออปลาซิว
ปลาหนวดอ่านเบิ่งกันนะ
เออบะ
คือกันเบิดบ่
นะ
ไปไปไปที่บ้านอ่าน
ปลายัง ปลาอันนั้นบ่ปลาแก้วบ่
คือกันเบิดบ่
ปลา ปลาปลาแก้วแห้ง
เออปลา
เออภาษา
ปลาแก้ว
แก้ว
ไทยเขาก็เรียกปลาแก้วแล้วภาษา
แห้ง
แต่บ้านเฮาเอิ้นปลาหนวดเนาะ
บ้านเราเรียก ปลาซิว
นั่นเด้ปลาคับของนะปลาคับทะเลนั่นน่ะ
เมนูขายดี ลดราคาสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็แคบหมู
โอ้โห
เต็มกะลัง
โห
เต็มกล่อง
ปลาซ่อนมาจากไหนปุ๊
อันนี้ก็ปลาช่อน ถ้าปลาช่อนมันจะเห็นไหม
ปลาช่อนทะเล
มันไม่ได้ปลาช่อนนะนี่ปลา นี่
อ๋อ
ปลาอยู่ในโต๊ะในตังไม่ได้ซ่อนที่ไหนล่ะ
ไม่ได้ซ่อนไว้ปลาเปิด
ปลาแดดเดียวบ่
เออปลาเปิดเผ
เผย
เ
ยเนี่ยเจ้าจะเรียกว่าปลาช่อนได้
เออ
ออคิดว่าปลาช่อนนาที่ไหนได้ปลาอยู่ใน
ยังไง
ปลาเปิดเผย
โต๊ะ
เออปลาเปิดเผยเจ้า
อืม
เออปลาเปิด
จะว่าซ่อนได้ยังไง
อันนี้ของ
เผยที่ไหน
อ้าวนี่ไม่ธรรมดาไม่ใช่คนเดี้ยวนะเนี่ย
โอ โอ้โ
เอากี่คนเอา
ดู
ห
อ่าน
ของของของ
อ่านดูสิ
นี่
ของที่ไหนนะของลุงป้า
ดูฝากให้คุณ
โอ้โห
ลุง คุณป้าจากพี่วิรนามสิบถุง
ปลา
และคุณเลเลวดี
หมูสวรรค์
เรวดีให้
กินแล้วเรา
เออ
แม่ออฟ
ก็ได้ขึ้นสวรรค์
พ่อนิ่มแม่ออฟห้าถุง รวมสิบห้าถุง
เอ้า ก็ได้มานำกันค่ะ
จ้ะ เอาเขาสั่งเราส่งมาพี่เราก็ไม่ส่งไปกกอกเนาะ
เอาเพิ่นก็บ่ได้มาหาเฮาหรือเพิ่นสิมาหาเฮาบ่
มู
ปลาซ่อนนานะคะใส่ตู้เย็นแล้วนะคะตอนนี้
หรือว่ายามเฮาไปกกอกแล้วเอาไปให้เพิ่นหรือเปล่า
แมน
เนาะ
อืมยามยามไปพุ่นแล้วยามลุงป้าไปพุ่นแล้ว
อ้าวเราก็เอาเข้าตู้เรียบร้อยนะคะ
โอ้โห
ย่าก็ไปแช่ตู้
เออพิมพ์ไปในไลน์ด้วยเออป้าบอกว่าถ้าแกะของขวัญแล้วให้พิมพ์ไปในไลน์
ปลาซ่อนสามถุง พิมพ์ไปไหม ปลาซ่อนสามถุง แล้วก็ปลานี่ก็
สองสาม
ปลาซิวอ้าว
สี่ห้า
สี่ห้าหก
หก
มีของมาจาก
เจ็ด
เจ็ด
ใครจากใคร
แปด
แปด
ก็
เก้าสิบ
สิบถุง
บอกป้า
อันนี้ปลาปลาซ่อนปลาซิวอ้าวนี่สิบถุงปลาซ่อน
เดี๋ยวนี้ด้วย
สามถุง
โอ้โ
มีกระทะ
โอ
ห
กระทะ
้ถูกใจป้าไทย
พิมพ์ไปบอกป้า
โอ้
บ้าน
ด้วย
โหมีทั้งใบเล็กและใบใหญ่
หันมาแล้วเนี่ย
กระทะห้าง
กระทะห้าง
หันมาพี่แน่ เซฟกระทะ
หันมาพี่เบิกดู
ไหนไหนไหนจะทำ
เซฟกระทะ
ไม่ใช่เขาส่งมาให้ให้ครัวกลางนี่แหละ
โอ
ลูกนึงก็ให้ป้าที่บ้านลูกนึงแต่ป้าที่บ้านเอาไว้นี่แหละไม่เอาไป
้ เออผัดผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วปูรอรับเด้อให้ย่าโยน
เอาพูดเยอะ
ผักบุ้งไฟแดง
ค่อยก็จุ๊บไปเลยเลยอ่ะ
คอยก็สินั่งทากินอยู่โต๊ะนี่นะ
โอเคนะคะแกะกล่อง
ขอบคุณนะคะใครนะคะ
ย่า
ของคุณนิรนาม
อืม
โอ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
้
คะ คุณนิรนามนะคะ
ย่า
ขอให้ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เขาใช้ลูกไหน
แล้วก็ของคุณพี่
ของคุณพี่ยัง
ลีลาวดี
ลีลาวดีบอก
ขอบคุณนะคะที่ส่งแคบหมูมาให้ที่โคกหนองนา
นี่นะคะ มีรายชื่อ
แล้วก็ของใครปลาช่อนและอันนี้ของใคร
นี่ของพี่รัก
ค่ะขอบคุณ
อย่าเอา
อ๋อของคุณรัก
พี่รักนะคะ
ขอบคุณ
นะคะขอบ
เอฟซีทุกท่าน
ขอบคุณนพเก้านะคะ
นพอคุณนพเก้าอีกแล้วเหรอ โอ้โห
โอ้โห อันนี้ มาตันทั้ง
มาเยอะเลย
มาเยอะมากเลย
วันนี้มามาพร้อมกันเลยเนาะ
มาพร้อมกันเลยทั้ง
เอ้า
มีมาแล้ว
เมื่อวาน
ไส้กรอกนั่นน่ะ
มาแล้วไส้กรอก
ไส้กรอกมาพร้อมไส้กรอกแล้วได
ไส้กรอกมาพร้อมไส้กรอก
อืม โอเค สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะฝากกดไลค์ติดตาม
ใส่ของผมใส่ของ
เออ
ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืมเมื่อครอบคลุมบ่ทัน
เอ
คอย้ถ่ายเอาเสียงคอยเข้าไปน้ำคอยจะเอา
ย
ได้ค่อยก็
เออ
ฮะ
โอ้โห
นิดนึงนะคะสีนี่นะคะมาแล้วนะคะ
ไส้กรอกก็มาเมื่อวานเมื่อก่อน
เมื่อวันก่อน
เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
แต่ว่าคอยเหลือ สองอัน
ทุกทุกท่านเลยนะคะที่สนับสนุนมาที่
โล่ง โล่งโล่งนะคะไปดู ไม่เหรอ
ครัวกลางร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ
ลงก่อน ลงไว้เงียนตั้งก่อน
ที่เรามา
ปูมาใส่
กินด้วยกันนะคะ ตุ้มโฮมเช้าเย็นนะคะ ตุ้มโฮมเช้าเย็น
ใครจะออกไปด้านนอกไหมฝากซื้อน้ำมันหมูน้ำมันพืชหน่อย
ค่อยไปแต่ค่อยยังไม่มา
เออมาตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
ไปเถอะ
เราจะไปตามล่างหาร้านเรา
นะไปะเราก็ปิดน้ำก่อนนะคะ ก่อนไปเนาะ ก่อนจะไปเดินทางนะคะ เราก็จะปิดน้ำก่อนเพราะว่าแม่ดาเปิดน้ำไว้ เพราะว่าแม่ดาคงไปนานนะคะ ดอกกุหลาบ บานพร้อมกันเลยนะ นี่ แต่ว่ามีรอยแมลงแคะนะคะอีกที แต่ว่ามันก็สวยงามนะ ไป นี่น้ำหลุด ปิดน้ำแล้วนะคะ โอ้เจ้านกน้อย โอ้โห ดอกอันนี้นะคะได้น้ำแล้วสวยมากเลย เห็นแล้วเย็นตาเย็นใจสวยมากๆนะคะ ดอกของมันยังออกดอกไปเรื่อยๆเนาะ นี่ เดี๋ยวแม่ดาจะทดลองปลูกใหม่อีก ดอกพวง พวงครามนะคะ นี่ออกดอกพวงพวงแรกนะ แม่ดาใส่ปุ๋ยแล้วคงจะออกอีกเยอะนะคะ ส่วนกล้วยไม้ก็ยังออกดอกอยู่นะคะ บรรยากาศยามแลงเนาะ แม่ดาว่าจะมารดน้ำต้นไม้แถวทางนี้แต่ว่าแม่ดามีธุระนะคะ มีธุระไป ก็เลยยังไม่ทันได้ รดนะคะกลับมาถ้าไม่มืดซะก่อนเนาะ กลับมาถ้าไม่มืดซะก่อนก็จะมารดต่อนะ เมื่อกี้เดินขึ้นไปหากุญแจไม่รู้อยู่ไหน อันนี้คือ แม่ดาเก็บดอก ก้าพันดอกคอสมอสนะคะเดี๋ยวค่อยมาทำได้คุถังหนึ่งนะคะแต่ว่า มันมีเกสรของมันอยู่ด้วยก็ต้องฝัดออกก่อนเนาะ ดอกเฟื่องฟ้าต้นนี้นะคะสวยมากเลยมันสลับสีนะคะ มีสีชมพู สีเหลือง ขาวอมชมพู สีแดงนะคะ สวยมีเสน่ห์เนาะ มันสลับสีกันสวยมากๆต้นนั้นนะ ขาวอมชมพู นี่ลุงช่างตัดแต่ง กำลังขึ้นใหม่นะคะเดี๋ยวก็ออกดอกเนาะ กำลังขึ้นใหม่กำลังสวยงามเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ นี่สีชมพูสวยค่ะ ต้นหมากลุงสร้างแต่งก็นี่สวยงามมากเลยนะคะ ดูสวยๆค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ของมนโอมนะคะ ที พี Skin ที พี Coffee ที พี โกโก้เจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครีมกันแดดของ ที พี Skin เสื้อองค์ปู่ปาลิจิตนะคะ ฝากด้วยนะคะสั่งผลิตภัณฑ์ทุกอย่าง สั่งในนามช่องแม่ดา แฟมิลี่ด้วยนะคะวันนี้นะคะ เอฟ ซี ที่เพิ่นมา แก้บนนะคะ ซื้อพวงมาลัยมาเองเลยนะคะอู้แม่ดาอยากอยากจะปลูกดาวเรืองรุ่นนี้แหละค่ะรุ่นดอกใหญ่ๆเนาะนี่ เพิ่นซื้อมาเก้าพวงนะคะ ว้าวสวยมากเลยเนาะ พวงใหญ่นะ ถ้าเราปลูกได้นะสวยมากเลยตากแดดทั้งวันก็ยังสวยสดเหมือนเดิมนะคะ เอฟ ซี ยังไม่แห้งไม่เหี่ยวเลยนะ สาธุสาธุนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ ผลไม้ก็เอามาเองนะคะมาลัยก็เอามาเองเนาะ